ขวดไหนขายดีสุด ขวดไหน
ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่ง
มี
ซอสปรุงรสฝาเขียวฝาเขียว
ไม่มี
ศรีราชาตาไก่
ไม่มี
ซีอิ๊วดำฉลากส้มครับเอาคือตะหลังปะเนี่ย
ซอสปลาคำเอ้ยซอสปลาเค็ม
ซอสปลาเค็มไม่มี
เอาน้ำปูน้ำปู
น้ำปลา
น้ำปลา
มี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 
ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้น
ไม่มี
เต้าเจี้ยวสูตรหนึ่ง
ไม่มี
ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม
ไป
ซีอิ๊วขาวฉลากแดง
ไม่มี
ไทยซีเล็กน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่แล้ว ซอสเห็ดหอมมีแน่นอน
ซอสเห็ดหอม
เอ้า
ไม่มี
ซอสพริกศรีราชา
สุกี้อะ
น้ำปลา
หยอดจิ้มฝาเหลือง
ไม่มีใบให้บริษัทชอบ
น้ำจิ้มแจ่ว
ไม่มี มี หลอกไม่ได้เลย
โอ้เอาน้ำปลาร้าก่อน
ใส่ไข่ดาวมีสะเก็ดสะเก็ดด้วยอยู่ข้างใน
ซีอิ๊วพริก
ถูกต้อง อ่ะ อันนี้ใบให้อยู่ในทะเล
ปลาซีฟู้ด
ไปแล้วไม่มี
ซอสหอยนางรมครับ
ถูกต้องครับผม
ขอบคุณครับ
สุดท้ายสุดท้ายเป็นสินค้าที่เป็นที่ภาคภูมิใจของคนไทยเลย ที่กินกับ fish and chips ด้วย อ่ะ มา
น้ำจิ้มแจ่วอ่ะ
เขาตอบไปแล้วมันไม่ใช่ไปแล้ว อ่ะ ยึดคืน ใครตอบถูกเอาไปหมดเลยจากที่ผมยึด
ศรีราชามาโย
ไม่มี ไม่ใช่ ไม่มี
ไปอีกได้ไหมครับ
เป็นสินค้าที่คนหาดใหญ่ก็ชอบกิน
น้ำจิ้มไก่ติวิตินนี่
ถูกต้องน้ำจิ้มไก่นะครับผู้ชนะทั้งหมดตอบถูกให้หมดเลยเย่อ่ะข้างหลังไม่เย่เหรอ โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสินค้านะครับที่ Deksomboon ขายดีนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยบ้านไหนนะครับที่กินสินค้าอย่างที่ท็อปบอกก็ช่วยมาบอกต่อกันหน่อยกระซิบว่าเดี๋ยวต้องแอบไปยึดคืนแล้วแหละ บ๊ายบาย